สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาขอพูดถึงเกมสยองขวัญในจักรวาล Roblox หรือว่า Roblox กันนะครับ จะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ Dead Silence นับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมสยองขวัญในจักรวาล Roblox กันนะครับ ที่สร้างความสยองขวัญและความหลอนมาแล้วอย่างมากมาย โดยผู้ใช้งานที่มีชื่อว่า Doom X10 ที่สร้างเกมนี้ขึ้นโดยอิงมาจากหนังสยองขวัญชื่อเดียวกันอย่าง Dead Silence นี่แหละครับ เรื่องราวจะเกิดขึ้นมาจากบิลลี่แอชเชนและลิซ่าคู่รักที่ได้รับตุ๊กตาพากย์เสียงเป็นของขวัญจากบุคคลผู้ไม่เอ่ยนามทำให้ความลึกลับและความสยองได้เริ่มเกิดขึ้นกับลิซ่าหลังจากนั้นครับ โดยคุณเนี่ยจะได้รับบทบาทให้เข้าไปสืบค้นปริศนา และไขเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในนั้นให้กระจ่าง ซึ่งเราเนี่ยจะได้เห็นร่างอันไร้ชีวิตของลิซ่าพร้อมกับหุ่นพากย์เสียง โดยเบาะแสเพียงคำเดียวจากโน้ตที่เขียนว่าแมรี่ชอลซึ่งในภายหลังเนี่ยเธอก็คือนักพากย์เสียงที่ถูกฆาตกรรมและตามหลอกหลอนในเมืองนั่นเอง โดยสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมหรือจะสัมผัสกับความหลอนของเกมนี้นะครับ ก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะฮะ Alone in a Dark House Alone in a Dark House เนี่ยเป็นเกมสยองขวัญที่เราสามารถเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นไปพร้อมกับเพื่อนได้นะครับ โดยเรื่องราวจะเกิดขึ้นในปี 1996 ซึ่งพวกคุณเนี่ยจะรับบทบาทเป็นนักสืบที่ได้รับมอบหมายให้ไปไขคดีฆาตกรรมในบ้านร้างแห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยข่าวลือมากมาย ในขณะที่คุณและเพื่อนของคุณกำลังสำรวจบ้านร้างอยู่นั้น ก็ดูเหมือนว่าจะมีใครคนหนึ่ง จับตามองเราอยู่ ซึ่งในระหว่างการเล่นเกมเนี่ยคุณจะค้นพบกับความลับดำมืดของครอบครัวบ้านหลังนั้น จากสายตาที่ถูกเฉลยออกมาว่าเป็นเอริกที่มีปัญหาทางจิตนั่นเอง เกม Alone in a Dark House เนี่ยเป็นเกมที่ถูกพัฒนาขึ้นในปี 2021 และมีการเข้าเล่นมากกว่า 780 ล้านครั้ง ซึ่งประสบการณ์จากผู้เล่นที่ประทับใจนี้เองนะครับทำให้เกมเนี่ยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเกมสยองขวัญยอดเยี่ยม อย่าง Bloxy Award นั่นเอง The Mimic The Mimic เป็นเกมแนวสยองขวัญอีกเกมนะครับที่มีผู้เล่นมากมายไม่แพ้กัน โดยเกมเนี่ยจะเน้นเอาชีวิตรอดจากเรื่องราวของหนังสือทั้ง 4 เล่ม ที่สอดคล้องและอิงมาจากตำนานของญี่ปุ่น โดยแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะมีตัวเอกและตัวร้ายแตกต่างกันออกไปครับ ซึ่งในแต่ละเกมเนี่ยเราจะต้องตามหาและแก้ไขคำสาปต่างๆ ลงให้ได้ ซึ่งยิ่งคุณพยายามแก้และหาทางหนี ออกจากสิ่งชั่วร้ายพวกนั้นมามากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเหมือนกับว่าคุณยิ่งเดินทางเข้าไปในดินแดนที่บิดเบี้ยว และลึกลับมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองครับ ต่อมานะครับ The Maze The Maze เป็นเกม Roblox ที่ค่อนข้างเปิดกว้าง ให้คุณสำรวจอุโมงค์ในใต้ดิน ที่เต็มไปด้วยโครงกระดูกและสิ่งปริศนามากมาย โดยมันจะมีอุปกรณ์ที่จำเป็นในการเอาตัวรอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหิน แบตเตอรี่ โทรศัพท์ และขวาน โดยเป้าหมายเดียวของคุณก็คือ จะต้องอยู่รอดให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยเกม The Maze เนี่ยจะมีการอัปเดตใหม่ หรือที่เรียกว่าการ reboot เข้ามาในปีนี้ด้วย ยังไงก็ลองติดตามดูกันได้นะครับ เกมต่อมานะครับ DOORS DOORS เป็นเกมที่โด่งดังมากในจักรวาล Roblox ซึ่งเป็นเกมสยองขวัญมุมมองบุคคลที่ 1 ที่มีเป้าหมายในการเล่นอย่างชัดเจน คือจะต้องพากันไขกุญแจ ฝ่าประตูและด่านไปให้ถึงประตูที่ 100 ให้ได้ โดยจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะฆ่าเรากับเพื่อนร่วมทีม ที่เรียกกันว่า Entity ที่จะแฝงตัวอยู่ในแต่ละด่านกันไป ซึ่ง Entity แต่ละตัวเนี่ยก็มีความสามารถไม่เหมือนกัน รวมไปถึงความน่ากลัวก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าพวกนี้นี่เองนะครับที่ทำให้เกม DOORS เนี่ยกลายเป็นเกมสยองขวัญที่ต้องเผชิญหน้ากับพวก Entity และความหลอนไปตลอดการเดินทางครับ The Rake The Rake เป็นเกมที่ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยนะครับ นอกจากจะต้องวิ่งหนีอสุรกายที่แฝงตัวในป่ายามค่ำคืน รวมไปถึงเราจะต้องซ่อนตัวอย่าให้มันรู้ จนกว่าจะหมดเวลาหรือวันไป ความน่ากลัวของเกมนี้เนี่ยก็จะอยู่ตรงที่เราจะสัมผัสไปกับความอึดอัด และความกลัวว่าจะถูกพบเจอและถูกฆ่าเมื่อไหร่ทำให้เกม The Rake เนี่ยจะนำเสนอให้เราเป็นเสมือนเหยื่อที่ขวัญเสียอยู่ตลอดเวลา โดยทางนี้นะครับผู้เล่นเนี่ยสามารถค้นคว้าสิ่งของต่างๆ หรือว่าอัปเกรดสินค้าที่พอจะสามารถทำให้เราอยู่รอดไปตลอดในคืนอันน่าสยองขวัญนี้ได้นั่นเองครับ The Darkness Beyond The Darkness Beyond เป็นเกมสยองขวัญที่ไม่เหมือนใคร ที่คุณจะต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาในบ้านได้ โดยคุณจะต้องปิดหน้าต่างและประตู เพื่อป้องกันไม่ให้ปีศาจเข้ามา ซึ่งเมื่อใดก็ตามที่มันสามารถเข้ามาได้เนี่ย เมื่อนั้นก็อาจจะเป็นเวลาตายของคุณไปนั่นเอง นอกจากนี้นะครับคุณยังสามารถซื้อชุดอัปเกรด เพื่อป้องกันการตายก่อนเวลาอันควร และสามารถซื้อไม้กระดาน เพื่อขึ้นหน้าต่างบางบานได้อีกด้วย โดยรูปแบบการเล่นและสไตล์ที่ทำเอาลุ้นระทึกอยู่ตลอดเวลานี่เองนะครับที่ทำให้เกม The Darkness Beyond กลายเป็นอีกหนึ่งเกมที่หลอนได้ใจสำหรับผู้เล่นสายสยองขวัญในเกม Roblox อย่างมากเลยทีเดียวครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ Judy Judy เป็นเกม Roblox ที่ขึ้นชื่อเรื่องความสยองไม่แพ้เกมไหนๆเลย เรื่องราวจะนำพาคุณเข้าสู่โลกของสวนสนุกเก่าแก่ ที่ถูกทิ้งร้างในยุค 70 โดยเราจะต้องสืบหาต้นตอของความลึกลับ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอดีตของ Judy ก่อนจะสัมผัสได้ว่า เธอหายตัวไปครับ ในตอนนี้นี่เองนะครับเราจะเริ่มเข้าสู่เบาะแสที่ลึกลงไปเรื่อยๆ และถูกนำพาไปยังคฤหาสน์ลึกลับหลังจากนั้น เพื่อค้นพบประวัติศาสตร์อันมืดมนของคฤหาสน์และการพัวพันกับสิ่งเหนือธรรมชาติ รวมไปถึงช่วย Judy ออกมาจากความชั่วร้ายให้ได้ โดยเกม Judy นะครับจะนำพาให้เราตื่นเต้นไปกับความน่ากลัว ของสัตว์ประหลาดที่ซุ่มซ่อนอยู่ภายในนั้น เราจะต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับและช่วยเหลือ Judy จากบอสตัวสุดท้าย ซึ่งนับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่นำเสนอเนื้อเรื่องได้น่าสนใจ และสร้างความน่ากลัว ฉาก jump scare ได้ออกมาอย่างกลมกล่อมเลยทีเดียวครับ เอาละครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเกมสยองขวัญจากในจักรวาล Roblox หรือว่า Roblox ที่ผมนำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หากผมมีการพูดตรงส่วนไหนผิด หรือว่าขาดตกไปเนี่ย ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนเกม Roblox หรือว่าไม่เคยเล่นมาก่อน ซึ่งผมเนี่ยเพียงแค่หาข้อมูลมาให้คุณผู้ชม ได้ดูกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเองนะครับ ยังไงแล้วเนี่ยถ้าหากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ เอาละครับ และสำหรับวันนี้ทาง TalelinkStory ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ